ขับรถคันนี้นะครับ เนี่ยครับ คันนี้เลยนะครับ ผมมีรถประมาณ อันนี้ผมไปแลกมาแล้ว ที่จริงผมมีรถอะไรเนี่ย มันไม่ใช่หน่อย ก็ไปที่รถ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กลับมาตรงนี้ นี่ครับ รถคันนี้ผมไว้ลุยโคลนนะ คันนี้ก็จะเป็นคันที่แรงนะครับ เลยยางแตกมาด้วยเลย ส่วนคันนี้เป็นคันที่โคตรหรูอะ คันนี้ก็จะประมาณนี้ คันนี้เพิ่งได้มาคันแรก ตอนนี้ เครื่องประมาณนี้นะครับ แต่ผมมีศูนย์นะครับ เพราะผมเติมไปเยอะเกินนะครับ ไม่ใช่เติมนะ ผมเก็บตังค์นะ เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะไม่ใช้รถคันนี้นะครับ เราจะใช้รถคันนี้ครับ ไปลุยกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดเล่นอย่างเดียวนะครับ รอนะครับ มาแล้วนะครับ นี่เลยครับ อุ๊ย ลงได้ทำไม เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ผมปรับให้มันดีก่อน เดี๋ยว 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 เล่นในเวอร์ชันมือถือนะ มา มาดูความเร็วกันนะครับ นี่ครับ มีความเร็ว 2 นะครับ นี่ผมใช้เป็นระบบแบบให้มันขับเองครับ ให้มันแบบพวงมาลัยเอง เดี๋ยวผมเหยียบเอง มันเกม Car Parking นะครับ เดี๋ยวเราหมดออกให้หมดก่อน ดาวออกทำไมวะ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามกด